สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 17 ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองใน 30 วัน เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้คือเรื่องการฝึกยิ้มให้กับตัวเองในกระจก วันนี้เรามาเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด แต่มักลืมมากที่สุด นั่นคือการยิ้มให้กับตัวเอง ลองมองตัวเองในกระจก ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน แค่สบตากับตัวเองเบาๆ เห็นไหมคะ คนคนนี้ที่อยู่ในกระจก คือคนที่ผ่านมาทุกเรื่องราว ทั้งสุข ทั้งทุกข์ คือคนที่อยู่กับคุณเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีใคร เราจะมาฝึกยิ้มให้กับตัวเอง ไม่ใช่เพื่อให้ใคร ให้คนอื่นเห็น แต่เพื่อให้หัวใจเรากลับมาอบอุ่นอีกครั้งทำไมเราจึงลืม ยิ้มให้กับตัวเอง เรายิ้มให้กับคนอื่นได้ง่าย แต่พอมองกระจก เรากลับรู้สึกเฉยๆ เราอาจเคยตำหนิตัวเองบ่อยๆ อาจเคยรู้สึกว่าไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ความจริงคือ รอยยิ้มของเรามีพลังมาก มันสามารถเปลี่ยนพลังในใจ จากความเศร้าให้กลายเป็นความสงบได้ ในไม่กี่วินาที วิธีฝึกยิ้มให้กับตัวเอง ตอนนี้ คุณยืนอยู่หน้ากระจก มองเข้าไปในดวงตาของตัวเอง แล้วค่อยๆยิ้ม ไม่ต้องรีบนะคะ ยิ้มไม่ต้องกว้างมาก ให้ริมฝีปากยกขึ้นเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ขอบคุณนะที่ยังอยู่ตรงนี้ หายใจเข้าลึกๆช้าๆ พอสบายๆ แล้วยิ้มนิดนึงค่ะ พร้อมกับพูดว่า เธอเก่งมากนะ ที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ ลองทำแบบนี้วันละ3 นาที ตอนเช้า หลังตื่นนอน หรือก่อนนอน ตอนที่อยากปลอบใจตัวเอง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องแปลก เพราะนี่คือการเยียวยาตัวเอง ในแต่ละวันให้สังเกตว่า รอยยิ้มของเราจะค่อยๆเป็นธรรมชาติขึ้น และใจของเราจะเบาขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะเปลี่ยนพลังผ่านรอยยิ้ม เวลาที่เรายิ้มให้กับตัวเอง ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมา หัวใจจะเต้นอย่างนุ่มนวล และสมองจะเชื่อว่าเราปลอดภัย แม้ในวันที่เหนื่อย รอยยิ้มเล็กๆนี้จะกลายเป็นยารักษาใจ เหมือนมือที่โอบกอดตัวเองไว้เบาๆ ลองพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้อาจเหนื่อยหน่อย แต่เราจะผ่านไปได้ เรายังมีรอยยิ้มของเราอยู่เสมอ รอยยิ้มที่ไม่ได้แปลว่าต้องมีความสุขตลอดเวลา แต่มันคือสัญญาณว่า เรายังเลือกที่จะรักตัวเองอยู่ แม้ในวันที่ยากที่สุด ลองยิ้มให้กับตัวเองอีกครั้ง ยิ้มด้วยใจ ไม่ใช่ยิ้มด้วยปาก บอกกับตัวเองว่า ฉันขอโทษ ถ้าเคยละเลยเธอ ขอบคุณที่อดทนและเข้มแข็ง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ลืมยิ้มให้เธออีกต่อไป สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกช้าๆเบาๆ แบบสบายๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ นี่คือพลังของรอยยิ้ม พลังที่ไม่ต้องการการยอมรับจากใคร แต่เป็นของขวัญจากหัวใจของเรา ถึงตัวเราเอง จงยิ้มให้กับตัวเองในทุกวัน เพราะคุณคือคนที่สวยที่สุด และหล่อที่สุด ยิ้มให้กับตัวเองในวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ รอยยิ้มจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเก็บไว้ฟัง กดติดตามครู เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในแต่ละวันต่อๆไปนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ